ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีของเกม FIFA Online สี่ อย่าง eacc หรือ อี เอ Championship Cup Spring สองพันสิบเก้า ที่จัดขึ้นณเมืองเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดล้านหกแสนบาท โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีมจาก เจ็ด ประเทศ ซึ่งมีทีมจากประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สอง ทีม ได้แก่ TNP Red และ ที เอ็น พี Blue ตลอดการแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา ได้เดินทางมาถึงบทสรุปก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่า TNP Red อันประกอบไปด้วย TDKeane CruzSaveTR Michael04 ตัวแทนจากประเทศไทย ได้เถลิงคว้ารางวัลไปอย่างยิ่งใหญ่ ต่อด้วยความสำเร็จ เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งไปคว้าแชมป์ เอส ซี เอ Invitation Cup สองพันสิบเก้า มาครองได้โดย CruzSaveTR คว้ารางวัล เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองอีกด้วย และแน่นอนครับว่าการเป็นแชมป์โลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาพบกับเส้นทางการเป็นแชมป์โลก FIFA Online สี่ ของทีม TNP Red และพบกับผม ZzMan ในการแข่งขันรอบ group stage TNP Red อยู่กลุ่ม C ผ่านเข้ารอบด้วยการจบอันดับ สอง เก็บไป สิบห้า แต้ม เท่ากับลอลลี่จากจีน ในขณะที่ ที เอ็น พี Blue จบเป็นอันดับ สาม ของกลุ่ม B แต่มีเพียง แปด คะแนนเท่านั้น ทำให้ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไปอย่างน่าเสียดาย ในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์วันที่ หนึ่ง Critical Knockout Stage TNP Red จากไทยจะต้องมาเจอกับ Indo United จากประเทศอินโดนีเซีย ที่ไม่รู้ไปบนศาลไหนมานะครับ เข้ามาเป็นที่ สาม ของกลุ่ม A ในเกมที่ หนึ่ง CruzSaveTR จะต้องมาเจอกับตูตุส เปิดเกมมาแค่ เก้า นาทีเท่านั้นก็ได้ประตูแรกแล้ว
เก้าทีโอทีว่าเฮ้ย แล้วเชลหน้าพลาดหรือเปล่าแบบนี้
เอ้า
โอ้โหเอ็มบัปเป้ลากมา
โอ้โห
ลากมาแล้ว จ่ายสั้นๆ แล้วเอ้ายังดีครับแม่
โอ้โห เกือบเหมือนกันนะจังหวะนี้
โอ้ตูตูสเหมือนกดแท็กติก เช็คล้ำหน้าพลาดเลยครับแบบนี้
โอ้โหหลุดแบบโล่งเลยฮะ แต่จังหวะนี้ถ้าจ่ายช้าอีกนิดนึงนี่
โอ้โห เออ
โอ้โห โอกาสไม่ได้ประตูก็มีนะฮะ
โอ้ กองหลังเขามาบล็อกแล้วบอลมันเข้าทางพอดีครับ
โอ้โห
ประตูแรกผ่านไปประตู สอง ประตู สาม ประตู สี่ ประตู ห้า ก็ค่อยๆตามมา
สายกริสมานมีความเร็วพอกริสมานตัดเข้ามาแล้วเฮ้ยกินมาหน้าด้านๆเลยครับตรงนี้ โอ้แล้วเอ็มบัปเป้เลือกยิงเรียบร้อยครับ
โอ้โห
สองศูนย์
ใสๆครับ แม่ไทยนี่ขึงสนามบุกแล้วตอนนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดตอกมาสวยแล้วจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยแล้วสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห พลิกบอลกลับมาอยู่คอริก้าให้กับกุลิตเบิร์นมากริสมายิง สี่ศูนย์ ครับโอ้โห เกมบุกมาแต่ละครั้งนี่คือหวังประตูได้เลยฮะไทยเรา
ใช่ครับ โอ้โหแล้วดูฮะ เข้าบอลก็เฉียบขาดเหมือนกันฮะครูเซฟ กดดันครับบีบไวไม่ให้อินโดนีเซียได้ได้เล่นได้คิดเลยครับ โอ้โห แล้วมาอีกแล้วหลุดอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้วครับ โอ้โหห้าศูนย์ครับ
โอ้โห ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับตอนนี้ โอ้โหสกอร์นี้ไปกันใหญ่แล้วครับ
และไม่น่ามีปัญหาสำหรับไทยครับเรียบร้อยครับไม้แรก
เอาละฮะ
โอ้แล้วมันมีผลต่อสภาพจิตใจของอินโดนีเซียไม้ที่เหลือด้วยนะครับ
ครับ
ในเกมที่ หนึ่ง CruzSaveTR ตบตูตุ๊ดไป ห้าศูนย์ และในเกมที่ สอง Michael04 ต้องไปเจอกับอักบาร์
เมื่อวานนี้เสียดายนะวันก่อนนะทีมชาติไทย
ครับ
ที เอ็น พี Blue นะฮะ
อ่า
นิดเดียวเองครับ
ไปแพ้คะแนนครับ
โหอักบานี่ผมเห็นมาหลายหลายสมัยที่เขาแกมาเล่นต่อนี่
ถูกต้อง
นี่ฮะจังหวะจบสกอร์นี่ยังไม่ได้นะฮะผมไทยเรา
ใช่ครับแล้วแบบนี้จะน่ากลัวโดนสวนหรือเปล่าโอ้โหแล้ววอลคอร์อยู่ที่บอลหลุดเฉยเลย ทดเจ็บสองนาทีครับ นี่ฮะเรียบร้อยเลยเป่าจบไปแล้วครับครึ่งแรกครับ ยังไม่มีสกอร์นะครับแต่ที่น่ากลัวคืออินโดนีเซียได้มีจังหวะเข้าทำแล้วหนึ่งครั้งนะครับเป็นโรนัลโดที่ยิงออกไปครับแหม
เอาละฮะ ครับผม ครับ
ในครึ่งแรกทีมชาติไทยมีโอกาสยิงเยอะมาก แต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้เอง ทำให้เสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เรามาดูกันต่อครึ่งหลัง
ขาดเข้าไปนี่แย่เลยฮะเฮอร์นันเดส โอ้โห เกมตึงจริงๆฮะตอนนี้
นี่ก็ แปดสิบ นาทีแล้วนะครับ ยังยิงกันไม่ได้เลย ถ้าครบ เก้าสิบ นาทีเมื่อไหร่ ก็คงจะต้องต่อเวลาและยิงจุดโทษกันไปตามระเบียบ
เรื่องตอนนี้ฮะสังเกตการจ่ายบอลเขาเนี่ยเน้นชัวร์แล้วยกมาสวยครับเอ็มบัปเป้หลุดมาลูกนี้เน่งๆยิงเรียบร้อยโอ้โหนี่ฮะ
เฮ้ย
Michael04 นี่ถึงกับ แม่ตะโกนเสียงออกมาเลยครับ
คือผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปในรอบแบ่งกลุ่มก่อนนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ โดนคนดูด่าว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากเสยผม เสยโชว์เด็กไปทีเด้
วอลคอร์ดเปิดเข้ามาโอ้โหนี่โบโกตัวครับ ขวาบอลไม่ได้สบายทดเจ็บหนึ่งนาทีอย่างนี้แม่กูตัวบอกใจเย็นๆไม่ต้องรีบเพื่อนแล้วหมดเวลาครับ
อ่า
และแล้ว Michael04 ก็พิสูจน์ให้คนดูเห็นว่า กูก็มีดีกว่าเสยผมนะเว้ย
ผ่านเข้าไปในสายนะครับไฮซีดนั่นเองครับผมไมเคิลศูนย์สี่ฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับโอ้โหไมเคิลลูกเดียวก็เป็นชัยชนะเหมือนกันครับ
ทำได้สำเร็จ ครับผม
ผลเทียบเท่ากันครับทำให้อินโดนีเซียอินโดนีเซียนะหรืออินโดนีเซียตกไปอยู่สายล่างครับ
ในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์วันที่ สอง Critical Knockout Stage TNP RED จากไทยจะต้องมาเจอกับเวียดนาม Immortal จากประเทศเวียดนาม คือผมขอบ่นอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ ในฟุตบอลของโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ยู สิบเก้า แล้วก็แพ้เวียดนาม ยู ยี่สิบสาม แล้วก็แพ้เวียดนาม ใน King Cup แล้วก็แพ้เวียดนาม แค่นี้แหละฮะ ในเกมที่ หนึ่ง นะครับ CruzSaveTR จากประเทศไทยจะต้องมาเจอกับเหมียวจากประเทศเวียดนาม
ดับเบิลยู ดี ซี ครับ Wisdom Community นะครับ CruzSaveTR ครับพี่เหมียว
อ่ะ
เฮ้ย วันนี้จริงจังว่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ไม่รันเน็ตแล้ววะ
เอาละครับ ตอนนี้ขอเชิญคุณผู้ชมเข้าสู่สนามน้องหนองอีโคกสเตเดียมนะฮะ
น้องอีกโอ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ครับ
ไหลมาบาโลสุดเหยียดแล้วเสียไหมไม่เสียเอเมริกลาป๊อกตั้งกันใหม่ลุกชอ
ไอ้เฮ้ย
ลุกชอโอ้โหโดนบังไปหมดครับไม่ไหวครับแต่ยกมาได้ลูกนี้ไมก้าริชาร์ดโยนมาได้บงแล้วเข้าไปแล้วครับเวียดนามอิมมอร์ทัลขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้เอาจะได้ยินได้ไงใส่หูฟังอยู่ปะโถ
เออ
<laughs> เรานี่เกี่ยวกาดเลยโอ้โหจังหวะนี้ครับคือมงแบบเหลี่ยมมันใช่ครับที่เสาสองมงย้อนมาที่สามเหลี่ยมเสาแรกครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับเหลี่ยมมันถูกกดดันว่าต้องเดินหน้าครับเพราะมันท้ายครึ่งแรกโดนริโอใช้ความแข็งแกร่งแย่งแต่เวลายังไม่หมดสิครับเขาสวนขึ้นมาขวาจังหวะนี้บาโลยิงโอ้ย
โอ้ย
คุณพระคุณเจ้า
ดีแล้วที่ไม่เข้าแล้วก็จบเกมครึ่งแรก
จบครึ่งแรกเวียดนามนำ หนึ่งศูนย์ โอ้โหดูมึงยิ้มดิ โอ้โห ดูมึงยิ้ม ทางฝั่งของป่าเซฟเราก็ยังนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยดีกว่า
เวียดนามถ้าสังเกตเขาจะครองบอลเน้นดึงจังหวะเอาไว้ก่อนส่วนทางด้านของเวียดนามเนี่ยอาไทยของเรา
ครับ อืม
ส่วนไทยของเราจะเดินหน้าอย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
โดยเฉพาะครูเซฟนี่บอลจังหวะเดียวของเขาน่ากลัวนะครับ
ครับผมขึ้นมาที่องตวงกิสมันครับ ช่องนี้สวยครับโรนัลโดยังได้อยู่ลุกุลิต
อืม
เห็นช่องแล้วมาแล้วลีออนกอเลสกาเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งวู้ฮ
อืม โอ้ นี่ขอดังกูว่าเดิมโอ้โหนี่
้ เอาสิวะ
ให้สองมือเลย
เออ
สุดยอดครับจังหวะนี้ตีเสมอแล้วครับธนกิจรัตนะครับหรือว่าคุสเซฟครับและดูครับ
ท่านผู้ชมคิดว่าจังหวะเมื่อกี้เขาตะโกนว่าอะไรครับ
หนึ่งประตูต่อ
ประยุทธ์
นี
หนึ่งวู้ฮู
่ขอดัง
พ่อมึง
้
กว่าเดิม
ตาย
โอ้โหแหกดังโบร กองกลางที่นักแข่งเนี่ยเลือกใช้กันเยอะ
ใช่ครับผม อืม
เขินเลย
เอา
อ่าครับขวาครับ ย้อนมาที่มาไทส์เดอะลิกเกมเริ่มต้นกันใหม่ครับไทยของเรากลับมาแล้วนะครับย้ำอีกครั้งเชียร์ไทยสีเหลืองอย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
และเกมก็สู้กันที่แดนกลางจนต่อเวลาและยิงจุดโทษ
ทด
แล้ว
ทดนาทีเดียวอาจารย์นาทีเดียวโอ้ย
โอ้ยมันบีบหัวใจครับดวลจุดโทษครับโอ้โห
โอ้ย
ฝั่งแรกครับเป็นครูเซฟยิงก่อนครับรุดกุลลิตวิ่งมายิงเอ
ครับ เย
อเรี้ยบร้อยครับ
ขึ้นนำไปแล้วครับ TNP RED เอาครับพี่เหมียวจากเวียดนามอิมมอร์ทัลวิ่งยิงลูกนี้ก็เข้าไปเช่นกันครับ
หนึ่งหนึ่งนะครับสองคนแรกไม่พลาดครับคนสองของไทยเราครับคริสมันกลางประต
อื ม
ู
สวยพี่สวยเอาครับเลียวเนลเมสซี่ของเวียดนามอิมมอร์ทัลแล้วติดเซฟ
เฮ้ยเอา แล้วครับเราขึ้นนำแล้วครับจากสองครั้งแรกลูกนี้ยิงเข้าได้เปรียบครับ ซี อาร์ เซเว่น ดวลกับฮันดานโนวิชวิ่งมามองแล้วยิงเรียบร้อยครับ
เย้
ตอนนี้เราได้เปรียบครับนำอยู่ สามหนึ่ง ลูกนี้ถ้าเขาพลาดนี่เราขึ้นแท่นนะ
เนมาจูเนียร์ยิงติด
ไอ้
เอาแล้วครับเวียดนามพลาดสองครั้งติดครับ
ลูกนี้ไทยยิงเข้าชนะเลยครับไม้แรกจะเป็นของเราครับและเป็นบ็อกบาไม่ซอยขาเหมือนของจริงครับจับตาดูให้ดีบ็อกบาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วยิงและเรียบร้อย
อย่าซอยนะเว้ย เฮ้ ย
ไทยครับชนะไม้แรกครับธนกิจรัตนะหรือ ดับเบิลยู ดี ซี ครูเซ
เซ ฟ
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละเพให้กว่าจะได้แต่ละไม้เนี่ย
ใช่เหนื่อยเหลือเกิน
รู้ไหมว่าเท้าจิกพื้นกันแล้ว
<laughs>
เอาครับแต่ถือว่าการได้ไม้แล้วอุ้ยสงสารนะเมื่อกี้แบบ
โอ้
ต้องยอมรับว่าตลอดเกมอ่ะเขาดึงให้รูปเกมไปอยู่ในมือของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
การเล่นช้าการดึงจังหวะมันอยู่ในรูปแบบของเขาอย่าไปมองว่ามันคือการถ่วงเพราะว่าสกอร์ก็ไม่ได้ทิ้งกันแต่เหมือนกับแบบ
ครับผม ครับ ใช่ฮะ
ในเกมที่สองนะครับ Michael04 จะต้องมาเจอกับไมสโต
เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้พี่
ใช่ไหม
เขาดึงเขาดึงแบบดึงจัดเลยแต่สุดท้ายแบบมันคือสไตล์การเล่นของเขา
อ่ะใช่
เอาครับเกมที่สองครับเชิญทุกท่านเข้าสู่สนามวัดใหม่ยายนุ้ยสเตเดียมนะครับผมก็
อ้าวย้ายสนามแล้ว
Michael04 พบกับไมสโตรครับ
ครับ
ไทยของเราเนี่ยสีเหลืองนะส่วนเวียดนามสีม่วงนะครับ
จ้า ครับ เอาครับ ไมสโตครับ เรนาโตซานเชสตรงกลาง ยกมาให้เนมาจูเนียร์
ก็เป็นตามที่ผมคาดไว้นะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยถ้าจะเล่นดีต้องโดนนำก่อนครับ
ไมการิชาร์ดวนแล้วคืนมาเรนาโต้เข้ากลางนี่ครับกะนวดให้บุกเป็น play สุดท้ายของครึ่งแรกครับ
ครับ
เรนาโต้ออกซ้ายมาทดเวลาแล้วนะครับ เนี่ยอุ้ยแล้วทะลุช่องตรงนี้น่ากลัวครับแต่เหลี่ยมนั้นมันแคบไปสุดท้ายเอ้ย
เอ้ย
มันยิงเฉยเลยครับแล้วได้ครับไมสโตโอ้โหคอแห้งครับลูกนี้นะครับบอกแล้วแค่เห็นหน้าเราก็จะหงุดหงิดเล็กๆแล้วนะครับคนนี้
ใช่ฮะโอ้โหเรนาโตซานเชสหลุดขึ้นมาทางซ้ายมุมแคบมากๆครับแต่เขากด
ในครึ่งแรกนะครับ ทีมชาติไทยโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเรามาชมต่อกันในครึ่งหลังกันเลยดีกว่าครับ
นี่ครับผมมันรอดไปเฉยเลยครับจังหวะนี้แล้วมันเหมือนกับที่เรนาโต้เพิ่งยิงนัดสุดท้ายกับบาเยิร์นในลีกไปเองนะ
ใช่ใช่ใช่แบบนี้เลย
ในที่สุดทีมชาติไทยเราก็ทำได้ Michael04 ตีเสมอก่อนหมดเวลา ห้า นาที
กริสมัน
อย่าที่เขิน
ลาลาด้าครับมาถึงรุดกุลิตสายมาแล้วสายแล้วแต่กุลิตมาเองแท็กเฮ้ยช่องว่างมีแล้วยิงเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า ย
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ TNP RED ตีเสมอครับ Michael04 ทำได้ครับ
นี่ไงล่ะรับหนักๆรับเยอะๆเรียบร้อยครับตามมาได้แล้ว
ช่องว่างตรงนั้นมันมีพี่อ้นครับ
กองหลังเทไปสองคนครับโรนัลโดว่างแล้วเข้าขวาลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมเลยครับ
ทาง Michael04 ก็เลือกที่จะเดินตามรอย CruzSaveTR นะครับ ตีเสมอต่อเวลาและก็ยิงจุดโทษ เป็นอะไรที่ผมแม่งโคตรเกลียดเลย
จริงครับกริสมันกริสมันโอ้
โอ้
โดนแย่งครับ
ย
แล้วก็น่าจะจบเลยครับ
ใช่ครับโอ
ไม่จบจะบินไป้จีนเตะปักเลยครับ โอ้ยดวลจุดโทษอีกแล้วครับ
สองเกมติดเลยครับทางฝั่ง TNP RED กับเวียดนาม Immortal ครับ
ต้องดวลจุดโทษสองเกมโอ้โหมัน
โอ้โหมันลุ้นเลยขนาดนี้วะเนี่ย
มันเกินไปแล้ว
เออ
ทำร้ายสภาพจิตใจตอนที่ผมรู้สึกความดันผมขึ้นนะ
ใจเย็นใจเย็นหายใจลึกลูกหายใจลึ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 ก
โอ้แต่ว่าที่กดดันสุดคงไม่พ้นนักกีฬานั่งอยู่บนนั้นครับใจพวกเขานิ่งมากครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ไมสโตรก็เริ่มกลับมาได้นะจากช่วงครึ่งหลังที่ตอนนั้นดูเป๋ๆไปนะครับ
ครับผม อืม ใช่ครับเอาครับดวลจุดโทษ
ไทยเรา ได้ยิงก่อนนะ ลุดกุลิตครับคนแรกของไทยครับ จังหวะนี้กุลิตวิ่งมายิงแล้วโอ้ย
โอ้ย
จิตใจพี่แกทำด้วยอะไรวะแม่งยิงตรงกลาง ถ้ายิงอีกทีแล้วกูจะตบให้
ตรงกลาง
โอ้
ยิงตรงกลางเข้าครับ
ครับลุดกุลิตของเวียดนามอิมมอร์ทัลครับคนแรกยิงลูกโอ้ยค่อยๆเหมือนกันครับแต่ตีโมกูตัวพุ่งผิดทางครับ
เข้าทั้งคู่ครับไปดูคนสองของไทยเราครับอองตวนกรีสมัน
เอ้ย
นั่นไงกูว่าแล้ว จิตใจพี่แกทำด้วยอะไรวะ
ยิงกลางสองลูกเลยครับ
แน่เสียวเว้ยเอาครับดักลาสคอสตาของเวียดนามอิมมอร์ทัลไอ้
เฮ้ย นิดเดียว
เฮ้ย
โอ้คนที่สามของไทยครับ ซี อาร์ เซเว่น ถอนหายใจยิงกลางมาสองลูกแล้วและลูกนี้ยิงเสาหู
โอ้โห
คมกริบ
สุดยอดครับเข้าหน้าต่างเลโอเนลเมสซี่ของเวียดนามอิมมอร์ทัลครับเลือกมุมเลือกยิงแล้วแปะลูกนี้ติดเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ
ไป
จังหวะนี้ไทยยิงเข้าขึ้นแท่นเลยครับปีแอร์เอมเรกโอบามยองยิงเข้า
ไป
ถ้ายิงเข้าลูกนี้มันจะชนะง่ายไปเปล่าวะ
ยิงเข้าเราจะขึ้นแท่นทันทีครับวิ่งมาแล้วยิงโอ้โห้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ ย
ติดเซ
เสยผมโชว์เด็กไปทีเด้
ฟครับแต่ไม่เป็นไรเรายังไม่เสียเปรียบนะ
ใช่ครับเรนาโตซานเชสของเวียดนามอิมมอร์ทัลครับ เจอกับติโมกูตัวของ TNP RED วิ่งมายิงลูกนี้ติดเซฟเรียบร้อย
เออ
อีหยังวะนะยิงยังกับนักบอลไม่ได้กินข้าวแน่
เอาละครับลูกนี้ถ้าเราชนะเราเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายทันทีครับ
ครับผม
และเป็นคีลิยันเอ็มบัปเป้ครับ จังหวะนี้ไทยแลนด์ของเราจะเป็นยังไง
โอ้ย
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยิงแล้วเรียบร้อย
โอ้ย ว้า ย
TNP Red ทำได้ครับสรวิทย์โรจนศิลปินหรือไม่เข้าศูนย์สี่พา TNP Red ของเราเข้าสู่รอบสุดท้าย eacc และนี่ครับคอนเซปต์เดิมของพวกเขา
คีนไม่ได้เล่นครับผม
คีนไม่ต้องเล่นนี่คีนเดินมาเขินเลยโอ้โหแล้วนี่ครับผิดหวัง
<laughs> อุ้ย
คือพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถามว่าผิดหวังมันต้องผิดหวังอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สรุปผลการแข่งขัน TNP Red จากไทย ชนะเวียดนาม Immortal สองต่อศูนย์ เกม ในที่สุด TNP Red จากไทยก็เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายจนได้ จะต้องเข้าไปเจอกับลอลลี่ คู่ปรับร่วมสายตลอดกาล ที่เขาเพิ่งตบลงมาในรอบแบ่งกลุ่ม รอบนี้เราจะล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ กดติดตามเพื่อชมตอนต่อไปด้วยจ้า